เจอกัน305นะครับ โอ้ยพี่น้อง พญาหารเห็นเลื่อยแล้วดาบานนี่ สุกเข่าจังไหนจังออกเป็นท่อนๆไปเลยเลื่อยก็ได้305มี SR ใส่ดีตัวเนี่ยรุ่นนี้ปั๊มมันก็สากลนั่นแหละเสีย
อืม
ทุกวันนี้รถเล็กเราก็ใช้ปั๊มตัวนี้แหละครับ
อ๋อ นั่นแหละก็ได้ช่างหารมาช่วยนั่นแล้ว
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันเดี๋ยว
เออช่างออกหน้างานน้องใครผมไม่เป็นก็
จะเจอสิงห์ใหญ่โดนหลอกอีกมาถึงพลงคนมาลื้อทั้งปั๊มทั้งแพร่ไปหมดแล้วว่ะเนี่ยเมื่อบ้านนะ2
ไม่รู้เรื่อง
อาทิตย์ยังสิได้มาใส่มาหารมาได้ห้ามเกิน3ใส่ก็เจ้าของรถกับทีมงานเถอะมาใส่เอาบ่เนี่ยสิบอกวิธีใส่ เจอกันอีกรอบแล้วครับรอบหนึ่งก็สวิงพังกันว่าจะขายถ้าบ่รถเพิ่นว่าหาสร้างบ่ได้ว่าจ้าได้จังว่างซั่น เราเดี๋ยวไปหาแนวมาดึงรถออกซอยพ่อใหญ่เด้อ มันขั้นงามซื่อๆได้บักพากนั่น ใหญ่ร้องมาแล้วมันจะอายเขาคักขึ้นหม้อสิ ไม่เตอเอกมีหยังเขาขึ้นเนี่ยหมด4คัน คุยลุยคุยลุยน้ำก้นเขา เขาเดี๋ยวรถไถมาลาก <laughs> มันมีระบบอัตโนมัติเนี่ยคันเลื่อนๆเนี่ยมันตัดรอบออกไปก็มี
เหรออ๋อ
เร่งไม่ขึ้นมันกลัวเราตกถนน
อืม <laughs> มันตัดเราเนี่ยเออ
ตัดเลยคันเร่งมันเร่งไม่ขึ้น
แทนที่จะช่วยมันไม่ได้ช่วยเลยเนาะ
ไม่มันจะให้คันเร่งน้อยๆค่อยเราจะไปถังปืดๆมันมีระบบตัดคันเร่งออกไปเสีย
อืม อ๋ออ่ะมันไม่ได้ล็อกเพลาหลังเลยเหรอ
ไม่มันรุ่นโบราณ
ไม่ใช่
โอ้ยกูอยากอายเขาเนี่ยบัดซุ่มไม่ที่เอกซุ่มอีซูซูเขาขึ้นว่าสัน
ไปลูกไป
ไปยกไปวันนี้ไป ยิ่งเขาเลยเอ็ดเลยมันนี่ต้องส่งของได้พอดี โอ้ยคือยกผู้เดียวบ้านนี่ แม่นบ่ล่ะ วันนี้ส่งของพรุ่งนี้ถึงหรือมะรืนประกอบส่งกลับมา
3 วัน
ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีที่ส่งมาบ้านเราจะได้หรือเปล่าเสียก็ส่งที่อยู่ไปด้วยนะ
ครับผม
ถ้ามีลงโพนทองก็มาลงนี่เลย ให้เขามาส่งที่อู่เรา ถ้าไม่มีจริงๆผมก็จะให้ลงที่ผมไปส่ง นะผมจะไปส่งที่101ตอนนี้
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเพราะเมื่อก่อนผมก็เดี๋ยวตอนที่งูที่แล้วที่เป็นมอเตอร์สวิงเขาก็ไม่มาส่งก็ลงที่ร้อยเอ็ดที่เพื่อน
เอาถ้างั้นเราก็ลง 101แล้วเวลามาใส่ผมก็จะรับตรงนั้นมาหาเสียตรงนี้
ครับผม
เนาะเป็นธุระให้แล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าเสียดูแล้วงานวุ่นวายซะเหลือเกิน <laughs> ลูกชายไปใส่นอมมาเนี่ย บอกเพิ่นมา
ลูกชายไปเรียน
บอกเพิ่นว่าอัดคลิปนะ
<laughs>
โอเคนะครับเสียเดี๋ยวผมจะรีบเข้า101ก่อน
ครับผม
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ